พอดีมาปะ ลำห้วยที่คล้ายๆ คล้ายว่ามันรื้อฟื้นมาจากสมัยก่อนเนาะ แต่มื้อนี้มันเป็นมหินเลยครับ มีหินใหญ่ๆนะ อ่าบ่เหมือนตะกี้แล้วนะครับนี่เข้าเข้ามาต้นน้ำ ที่มีหินมีผา หินก้อนใหญ่ๆเลยครับ นี่ ทรายก็บ่พอนักนะ อ่าน้ำไหลที่ครับ นี่หน้าพวกเขาไอ้ครับ ครับอยู่หั่นนะ เทียบกับตัวคนที่พอครับ บ่หินบ่ผาก้อนใหญ่ๆตามลำห้วยนะครับ โผล่มาให้หันละ เนี่ยสภาพแวดล้อมมันก็เริ่มรื้อฟื้นตัวเก่าขึ้นมานะครับ ฟื้นตัวเก่าขึ้นมา เขาก็บ่ต้องได้อย่างมันนักนะครับแค่ อนุรักษ์ไปรักษาไปเนาะ เนี่ยอย่างเสริมได้ปลูกข้าวกล้วยได้ก็ปลูก ปลูกข้าวเกี้ยได้ก็ปลูกครับต้นไม้อื่นๆปลูกกันไปครับ อันนี้เขาถ่ายเนี่ยเป็นเป็นคลิปที่ย่าฮื้อเขาหันว่า อันนี้ยามฝนเดือนกันยายนนะครับ มันก็มีน้ำมาหมู่อี้ จะเริ่มไปปลายฝนแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวหน้าแล้งเขาได้มาเขาจะมาถ่ายซ้ำๆคือพอว่า ตอนตอนยามแล้งมาเนี่ย มัน สภาพมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างไรของเนาะ ไปก็จัดยากครับนะ ได้ยินเสียงน้ำตกนี่นะ ได้ยินเสียงน้ำตกนี่นะ อันนี้กระสอบเขาเอามาเนี่ยกั้นน้ำสมัยก่อนนะครับ มันก็ค่อยๆเสื่อมสลายไปนะครับ สอบฟาง โอ้ย เปียกหมดแล้ว นี่ครับผมฟ้าพอลำห้วยที่มันค่อนข้าง เหมือนเก่านะอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อน ปากันมาปะ ให้หันคุณค่าให้หันประโยชน์มัน นี่ครับ เป็นใบหินบะผาทั้งนั้นเนาะ เป็นหินก้อนใหญ่ๆเริ่มมีนักขึ้นนะครับ ต้นน้ำก็ มันก็ใจว่า จะย่ำแย่จนพอจะต้องไม่ยะ อย่างที่เอาอิฐเอาเหนื่อยล่ำไปนะ แค่เขามีใจอนุรักษ์กัน มีใจจะดูแลมันนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้มันดีขึ้นตัวนะ นี่ครับให้หัน สภาพน้ำสภาพหินได้ยินเสียงนี่นะ สมมติว่าเนี่ยการอยู่กรุงเทพ <laughs> เนี่ยการอยู่ต่างประเทศ เป็นละอ่อนแต่ก่อนเคยมาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้เนาะ ใครให้ครับ น้ำตาปีเป็นเตือเป็นเตือ รู้สึกว่าเออเขาจำเป็นต้องไปหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีวิตขนาดนี้เนาะ ตัดขาดกับธรรมชาติตัดขาดกับความเป็นจริง จนปอขาดความสุขเนาะ เนี่ยไปก็มีแต่ความทุกข์ความลำบาก เหนื่อยยากบ่สบายใจ เนี่ยมันเหมือนเราก็มาสัมผัสกับที่ผ่องผ่อนคลาย ด้วยการสัมผัสแต้ๆยังมีเวลามีโอกาสเจอก็ชมคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนเนาะ ผมก็จะพยายาม หาโอกาสหาเวลามา มันก็อย่างนั้นนะครับอ่านการงานอาชีพนี่นะมันถึง ผูกมัดเขาไว้ไปไหนมาไหนลำบาก อันนี้ก็เป็น น้ำตกน้อยๆนะ สูงสักห้าสิบเซนนะครับ <laughs> สมมตินี่นะครับ มันมีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนถึงไหนวะเนาะ อ่าคลิปนี้ปลาแอลความอุดมสมบูรณ์ของ ลำห้วยและก็ป่านะครับ น้ำธรรมชาติอย่างนี้ครับ นี่หันกลับลงไป คลิปนี้ก็จะอีกก่อนครับ